แม่นอยู่บ่
มันน่ะ
ฮะ บอกน้องให้ไล่วัวมากินหญ้าเลยนะ
น้องไปไหนไม่รู้ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้ว
ฮะเดี๋ยววัวมากินหญ้าอยู่
บอกเลยไปเอาที่ละไหน ปลาดุกเหรอลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดรนาก็มาหาปลาที่นาใหม่ค่ะไถนาแล้วเจอปลาค่ะ
อะค่ะ
เจ้านี่ลืมว่าเอาเห็ดปวกที่เกิดมาถ่ายคลิปเอาเกลือขึ้นไป
ผู้ใดเห็นยังไง
แล้ว
โอ้ ปั่นก่อนสองวันมาลูกมา
มันเลี้ยงวัวก่อน
ตรงนี้นาใหม่นะคะ เราไถทั้งสองนาเลยค่ะ นาของเรานาฝั่งนู้นนะคะ เราให้ญาติเราไปไถค่ะ ส่วนนาใหม่ฝั่งนี้นะคะน้องนาน่าก็ใช้รถของเรานี่แหละไถค่ะ นาใหม่เราเพิ่งซื้อเป็นปีแรกนะคะ ซื้อแล้วเราก็ทำเลยค่ะ จริงๆแล้วคุณแม่ซื้อตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะคะ
โอ้หญ้าหญ้าเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะดำนะคะจะให้เขามาตัดหญ้าให้ด้วยค่ะ ดินนานี้จะเป็นดินร่วนปนดินเหนียวค่ะ เก็บน้ำอยู่ แล้วก็ข้าวงามด้วยนะคะ เป็นของเราไปถึงตรงโน้น
ตรงนี้ก็เป็นของเรานะคะ เป็นที่น้ำไม่แห้งอะค่ะ
ไม่รู้ว่าจะไถได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีรถสองคันน่าจะไถได้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ไถได้ค่ะ ตรงนี้ แต่ตรงนี้
ตรงนี้นะคะต้องใช้รถไถสองคันค่ะ
ทำไมต้องใช้รถไถสองคันถ้ารถ
ถ้ามันติดหล่มนะคะ จะได้ให้รถอีกคันนึงมาช่วยแล้วก็สามารถไถต่อได้ค่ะ
อ่ามาช่วยดึงค่ะ มาช่วยดึง เพราะว่าตรงนี้มันจะน้ำไม่แห้งเลยค่ะ น้ำเขาจะ
ปล่อยมาค่ะ
ระบายมาจากฝั่งโน้นนะคะ นา นาเจ้าของเดิมค่ะ น้ำจะไม่แห้ง ตรงนี้กับใกล้ๆกับ ป่า ตรงโน้นแถบโน้นก็คือ
คลอง
คลองนะคะ แล้วลงไปฝั่งโน้น ฟากคลองไปก็จะเป็น ที่นานิดนึง แล้วก็จะเป็น ห้วยค่ะ นี่ค่ะ
ท่อ
ท่อ อืม
ท่อเขามาสูบเลย
อืมท่อมาสูบน้ำลงมาดูที่
เอาค่ะ
จุดหนึ่งแล้วก็เดินไปถึงจุดนู้นไป เดินไปลูก อันนี้เป็นหนอง ตรงนี้ ก็จะลึกอยู่นะคะ ว่าประมาณเมตรกว่าๆเมตรสองเมตรค่ะ เดินอ้อมไปทางโน้นค่ะ ตรงโน้นทางโน้นโรงเรียนนะคะกำลังทำถนน นะคะ
นี่เต็มหมด
หาอะไรคะ
หาหลักค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนั้นแหละลูก จากตรงนี้ก็ขึ้นไปตรงโน้นนะคะ เนี่ยตรงนี้ยังไม่ไม่เคยไถเลยนะ เนี่ยค่ะหญ้าเยอะเลย ไม่รู้จะทำยังไงจะปล่อยไว้หรือจะยังไงเนาะ เดินไปอีกป่ะลูก
ไถ สิบกว่ารอบหญ้าถึงจะตายค่ะ
เนี่ยค่ะฝั่งนี้นะคะนาเจ้าของเดิมเขานะคะ ก็ ดำนาแล้วค่ะ ตรงที่เราไถมาฝั่งโน้นนะคะเราไถมาครั้งที่สองแล้วนะคะ พอจะดำถึงจะปั่นนะคะ ไถฮุดสองครั้งค่ะ นี่คือข้าวแต่เป็นข้าวที่เราไม่ได้ปลูกข้าวเมื่อปีที่แล้วนะคะ พอมีน้ำเนี่ยเขาก็เกิด ค่ะ ก็ไปข้างในโน้นประมาณสิบเมตรค่ะ อ้อมไปตรงนี้เป็นที่ของเราหมดเลย นะคะ มันจะต้องได้ถม ใช้งบประมาณเยอะมากเหมือนกันค่ะออกไปถึงตรงโน้น เลยต้น ต้นค้อไปอีกค่ะ เลยต้นค้อต้นนี้ไป ถึงกอไผ่โน่นนะคะนะคะ นาทม นาทมก็คือนาที่มีน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ ปีหน้าคุณแม่กล่าวว่าน่าจะ ถ้ายังเป็นแบบนี้ถ้าทำนาไม่ได้นะคะ คิดว่าจะถมหนองตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็น สระปลาบ่อปลาเลยค่ะ ตรงต้นไม้ใหญ่ๆ ตรงต้นแต้ ตรงนี้ก็คลอง คลองตรงนี้ก็เป็นของเรานะคะ เราทั้งหมดเลย น่าจะได้ถมอะค่ะ ถมเยอะมากเหมือนกัน ก็คงจะทำไปทีละหน่อยค่ะ ไม่ไหว ไม่มีตังค์
พ่อแดงบอกว่ามีปลาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าน้องนาน่าคงหาไม่ได้แล้วค่ะ
ตอนที่ไถนาใช่ไหมคะลูก โอ้โห ดีนะคะ นาแถวนี้ โอ้โห รกมากเลยค่ะ ค่อยๆพัฒนาไปเพราะว่าเราก็เพิ่งมาซื้อนะคะ นี่เป็นเขตของเราหมดนะคะ จะเดินลงไปในนาก็ลื่นค่ะ ก็ไผ่หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ไผ่บ้านค่ะ ไผ่บ้านขึ้นใหญ่แล้วตอนแรกว่าจะเอาไปคุณตาไม่ให้เอา นี่คุณแม่ไม่รู้ว่าต้นอะไร อยากรู้เหมือนกัน นะคะ นี่เยอะเลยค่ะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกัน ข้างล่างนั้นก็จะเป็น คลองนะคะก็จะเป็นโรงเรียนมีนากั้นนิดนึงแล้วก็เป็นโรงเรียนแล้วก็จะเป็น ห้วยค่ะห้วยจุมจังค่ะ ตรงนี้เป็นที่ว่างเยอะเลยนะคะ ได้นะคะต้นนี้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าต้นกระปุกเยอะเลยค่ะแต่เราไม่ไม่กินกันนะคะ เด็กๆมา ต้องปรับปรุงแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยค่ะตรงนี้ได้นะคะเราจะมีพื้นที่ในการ ใช้สอยเยอะมากเลยค่ะ
นี่นะคะที่เราได้ค่ะไม่ได้อีก สามสี่ ตัวนะคะ
หมวกไว้ลูกเอาใส่หมวกไว้ไม่มีเราไม่ได้เอาข้องมาค่ะ เราไปเอารถออกให้
นี่ค่ะไถฮุดเสร็จแล้วนะคะนะคะรถเราไปถึงนู่นแล้วค่ะตรงนั้นเป็นถนนนะคะถนนเข้าหมู่บ้านไหมคะ นะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
กินได้ไหมครับ
กินไม่ได้ค่ะ
เห็ดกลางโล่ง
เห็ดคันร่ม
มันจะพูดตายนั่นเด็กเธอสะดุ้งนะ
หืม